สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Tridagger X Premium นะครับ ตอนเด็กๆผมเข้าสู่วงการครั้งแรกใน Tridagger X เลยนะ คันแรกผมเนี่ย แต่ว่า Tridagger X ผมไม่ใช่ทามิยานะ อ่า เมื่อก่อนตาเพชร หรือว่าที่เรียกว่าออดี้อ่ะ มันจะเป็นเลียนแบบทามิยานะ ก็คือทุกอย่างอ่ะ body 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 โครงรถของเป๊ะๆเลย ก็คือเลียนแบบมาเลยนะฮะ ก่อนที่จะมา อ่า หลังๆที่ออกแนวยุครถอวกาศไปหน่อยนะ ซึ่งมอเตอร์ดำๆสมัยนั้นแรงมาก อันนี้มาในรูปแบบของ Premium Super ทู นะครับผม สเปคไม่มีอะไรเลยฮะ ธรรมดามากนะ ก็สเปคจะเป็นตามนี้นะ ล้อธรรมดา แล้วก็ เป็นห้าก้านยื่นนะฮะ ส่วนตัว part กับตัวโครง อ่า เป็น เอ บี เอส สีแดงก็คือเหนียวนะ โครงเหนียวอยู่นะ ข้างในมาดูกันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้ก็ชุดเฟือง ล้อ นะฮะ ล้อกลางสีแดง ล้อ ออฟ ยางนิ่ม แล้วก็โครง เอ บี เอส นะฮะ น่าจะแบบเดียวกับของ Beat Spider ที่ผมเคยรีวิวนะ ตัวเนี้ย อ่า เขาก็ ก็จะรู้กันเนาะว่าอะไรนะ ผมเคยทำ body เนาะ นี่ก็คือ body นะฮะ สีก่อน สี เทา ซึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำสีดำในเมื่อสติกเกอร์ก็ออกจะดำๆ สติกเกอร์ลายไฟสวยมากนะครับ ไม่เหมือนตัว original นะ สีกล่องขาวนะ นี่ทำแบบพรีเมียมสีสวยกว่าเดิมนะฮะ ไม่มี power booster ตรงนี้นะ แต่เป็น ลาย เป็นปีกลายเคปล่าออกมาแทนนะฮะ แล้วก็ <laughs> คู่มือ ซึ่งแน่นอนการทำสีเรารู้กันอยู่แล้ว ตรงโช้คนะ โช้คด้านหน้าใช้สีทองนะฮะ ที่เหลือพ่นด้วยสีดำนะฮะ metallic black นะ หรือใครมีสีดำเข้มก็พ่นได้ เพราะว่า ตรงนี้ก็จะกลืนอยู่ แต่มันจะไม่กลืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าสีดำขอบเนี่ยมันจะออกแบบดำแต่ไม่ดำสนิทนะ มันจะดำออกเทาๆกึ่งเงาๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเริ่มจากประกอบที่โครงก่อน แล้วก็ตามด้วยมาเล่นกับ body ทีหลังนะฮะ โอเค ไปดูกัน เสร็จแล้วนะฮะสำหรับตัวโครง Super ทู ประกอบเรียบร้อยของตัว Tridagger X นะครับ ก็ประกอบง่ายไม่ยากนะฮะ เรามีคลิปแยกต่างหากเนาะสำหรับการประกอบโครง Super ทู ทุกโครงเลยฮะ ประกอบเหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นเราก็จะเวลาเรารีวิวรถเนี่ย เราก็จะไม่มีการประกอบให้ดูนะฮะ ระหว่างถ่ายนะฮะ เพราะเคยทำแยกไว้แล้ว โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาทำสี body พร้อมติดสติกเกอร์กันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับ body Tridagger X นะครับพ่นสีดำใส่โช้คสีทองสวยงามเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากันเลยดีกว่าเนาะเรียบร้อยฮะ ดำตัดแดงสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจกับลิงก์ Shopee ด้านล่างนะฮะ สามารถเข้าไปเลือกช็อปได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ